เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคลานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินมณีปิยังมันตัง จินมณีปิยังมันตังสัทธาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัททุง โนทีปังกาเรเทโวสุโป เทเสธิ กินจิเทโวเยสโกปัญชัง ทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง ปริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะ ธนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง เหตังเทวมนุสสา นัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตเตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นิสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร บุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมทันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพพิญโยหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริบุริสยุคลานิอัฏฐบุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังมุญญเขตังโลกาสาติ สิบ จินมณีปิยังมันตัง จินมณีปิยังมันตัง ยะสังทาสัง โกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเท เหเทสิเสเสธิ กิจจิเทโวเยสโก ปัญชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเต สิทธิลาภังชนาย นะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัท วะสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริ ลาหูปสมานัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุ วูปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ แปด สมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมทันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพปิญโยหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ สามีจิปปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะถิตัง จัตตาริ ปุริสะยุคลานิ อัฏฐปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวัง มังโปสถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิ กิจจิ เทโวเยสโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกัตวา สกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธ เตเชนะโสทินา นิสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรัง สวาหนัง จตุสัจจาสพัง รสังเย ปิ วิ วิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายัตกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิคา คัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโปจะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะ ปะภังกโร นิ นิสินโน สิริสัมมันสัมปันโน โพธิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโรมเหมเหสีจิตตวาทโก โสมัยหังวัฏเน จิต นิจจังปฏิทาสิกุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัจจะอิเมชาตา นะลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตา สินนสาวะวะเก เอเตสีติ มหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุ สันสิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตะสุตตกัง ทัชคังปัชชโตอาสิ วาเมอังคุลิ มามาละกัง ขันธโมระปริตตังจะอา ตานา ติยสุขตัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันติตา ชินานา นาว ระสังยุตา สัปปปาการ ลังกตา วาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินะ ยัง ยันตุอนันตชินะเต ชะสา วเสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ ปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌมิวิระ รันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิ ชิตุ ภัททโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย ธัมสัทธัมมานุภาเว นุภาวปาลิโต จรา มิชินะ ปัญชเรติ สิบสาม พหุงมหังกา พหุงสหัสสมทินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโขระส เสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกจะ พิ ยุ ชิตะสัพพรติง โฆรัมปนาละวะจะมัคคะ มะ สัทธ ยักขัง ขันตีสุทัญจะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริง คะชะวรังอติมัจจะภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวานีวะ สุทารุ นันตัง เมตตัมพุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ อุคิตะ ขัต ขมะหิ ติหัตถ สุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะ ทังคุลิ มาละ วันตัง อิทธิภิ สังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ส สตวานะกันทมุทรังอิวะ ทัพ พินิยา จิตยาจิน จิตจายะ ทุกขวจายะ ชนะกายมเช สันเตนะโสมะ วิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติ สัจจะ กวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะ มะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปฏิ ปะชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะ ชยมังคลานิ นันโทปนันทะ ภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระ ภุชะเคนะ มหาปยันโต อินทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคหะทิขภุชเคนะสุทธ สุทันทหัตถัง พรหมังวิสุทธิ ชุติ มิธิภกาภิธนัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธ ชยมังคละอัฏฐ คาถาโย วาจะโนทินะทิเน สรเต มทันที หิตวา นะเนกะ วิวิธานิ จุปัทถวานิโมกขัง สุขังอธิ คะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโก นาโถหิตหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมงตมัง เอเตนะสัทธ วัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาโมเลสก ยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุ ชยมังคะเล อปราชิตะเล ตะปัลลังเกสีเสปทวิ โปโปคะเรโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคันปโตป ปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาคะภาตังสุ หุติตัง สุขโน สมุหุตโตจะ สุยิ สุยิฏฐังพรหมจาริสุง ปทักขิณังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกตวานะภ ละพันตเตตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพ พุทธานุภาเวนะสัทธานโสเทภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธานโสเทภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพ สังฆานุภาเวนะสัทธานโสเทภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิตหิ ตาธัมมนา เนนะ ภะวันเตปูชิตาโสทิงกโรเตถะ วิหารมันทลี ทาราจะ มัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิ อุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อันทสัมภาสัมภาวะ วา สังเสทชาตาทะโวป ปาติกา นิยาภิกังธัมมวรัง ปฏิจะเต สัพเพปิทุกขัสสะ กรุนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัม ธัมโม สัมเพปิสัมธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุ เนยยามะ ธัมเม อริยปะเทเวทิตา ปสันนาโหนตุสัพเพปินานิโน พุทธ สาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุง วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุ เมทนิง มาตาปิติจะอัตต ระชังนิจ จังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจะนิ ทุกขาภยปิปตาจะ นิพพยา โสกัปปตาจะ โสนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพ สัมปิตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพะทา ภาวนาภิระตาโหนตุ อัจฉันตุ เทวตาคทา สัพเพพุทธา พะลัปปตา ปัจเจกานัจจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะรัก ขัง พันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง พระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ